สวัสดีครับผมก๊อฟมันตระสยามครับ
สวัสดีค่ะ เป่ามีตังค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับรายการมันตระสยามครับต้องบอกก่อนว่าเทปเนี่ยโคตรไฮไลท์มากครับเพราะว่าเป็นวัตถุมงคลที่อาจารย์เนี่ยก่อนที่เราจะมาอัดรายการหรือไลฟ์กันเนี่ยอาจารย์ได้โพสต์ไปใน
ค่ะ ถูกต้อง
เฟซส่วนตัวของอาจารย์แขก
ถูกต้อง
สัก 3-4 วันแล้วก็แสแรงมากนะครับน้องเป๋าเนี่ยยอดจองยังไม่รู้ราคาแต่ยอดจองที่
ใช่แล้ว ใช่ทะลุกันแล้ว
ถล่มมากแล้วก็เพจรายการก็ถล่มมากนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ก็จะสมาชิกส่วนใหญ่จะรู้แล้วล่ะว่าเป็นกุมารทองรุ่นเฮงพันล้านนะครับ
ถูกต้อง
เราอยากรู้สาระเลยก็ความเป็นมายังไง
พุทธคุณ
เราไปพบอาจารย์แขกได้เลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์แขก
สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตระสยามครับวันนี้เราก็กลับมาพบกับรายการมันตระสยาม ในอีกครั้งหนึ่งของสัปดาห์นี้นะครับ ก็จากที่ผ่านมาเนี่ย ตัว ผมเองนี่ก็ได้ไป เดินสายต้องใช้คำว่าเดินสายเหมือน
ปลุกเสก เดินสายปลุกเสก
on tour เลย
ใช่
ในการปลุกเสกวัตถุมงคลเนื่องจากว่าตามวัดต่างๆแล้วก็ครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ย ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจในการปลุกเสก
ค่ะ
หรือพุทธาภิเษกวัตถุมงคล ในช่วงนี้ก็จะเป็นไอ้ไข่ถ้าเป็นส่วนใหญ่
ถูกต้อง
แต่จากกระแสนะตอนนี้นี่ถามว่า fever มาถึงจุด down หรือยัง จริงๆแล้วเนี่ยการสร้างวัตถุมงคลไอ้ไข่เนี่ยหรือกุมารทองไอ้ไข่เนี่ย ยังไม่หยุดนะยังมีการสร้างกันอยู่ทั่วประเทศ ไม่มีหยุดเลยแล้วก็มันก็เป็นไปตามวัฏจักรว่าดังมั่งไม่ดังมั่งดังมั่งไม่ดังมั่ง
ครับ
แต่จากประสบการณ์ที่เราไปเสกเนี่ย จากประสบการณ์ที่เราไปเสกมาเนี่ยวัตถุมงคลไอ้ไข่ทุกวัดทุกรุ่น ที่อาจารย์แขกไปเสกมาเนี่ยใช้คำว่าที่อาจารย์แขกไปเสกนะ ดังทุกรุ่น ดังแล้วก็มีชื่อเสียงแล้วก็ราคาขึ้นเป็นที่ต้องการของสมาชิก ทั่วประเทศ
ครับ
กันเป็นจำนวนมาก มันก็เลยยิ่งเป็นกระแสเสียงว่า เอาอาจารย์แขกไปเสกวัตถุมงคลดังและขายได้
อืม
ก็เลยกลายเป็นตอนนี้สารพัดวัดเลย มาอาจารย์ครับช่วยหน่อยอาจารย์ครับช่วยอาตมาหน่อยอาจารย์ครับช่วยผมหน่อยเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เยอะแยะมากมายไปหมด
ครับ
แต่ในความลับในเรื่องการเสกกุมารทองไอ้ไข่เนี่ย ถ้าเป็นสมาชิกที่ตามรายการมันตะตั้งแต่แรกๆจะเห็นว่าเราเคยโพสต์รูปถ่ายกุมารทองไอ้ไข่รุ่นเนี้ย กุมารเทพไอ้ไข่ที่เราสร้าง ที่เราโพสต์ไปเนี่ย เราได้มีการโพสต์รูปที่เราไปร่วมพุทธาภิเษกคือเอามันไปปลุกเสกที่ใต้เนี่ย มาทุกพิธีที่เราไปเสก ถ้ากับว่า ไอ้ไข่ที่เราเสกที่เราออกในรายการวันเนี้ย เสกมาแล้วไม่น่าจะต่ำกว่า30สถานที่ ไม่น่าจะต่ำกว่า500คณาจารย์ ที่เป็นพระนะ แล้วก็ไม่น่าจะต่ำกว่า300คณาจารย์ที่เป็นฆราวาส เพราะฉะนั้นเนี่ยถือเป็นกุมารเทพที่อัดพลังมาแบบแน่นปึก แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นรายการมันตระสยามเนี่ย มันไม่สนหรอกว่าใครเสก
ใช่ ใช่
ใช่
แต่นะสุดท้ายมันถามคำเดียวเลย
อาจารย์
อาจารย์
อาจารย์เสก
แขก
แขกเสกไหม
ไหม
อืม
ซึ่งอันนี้มันยืนยันว่าวัตถุมงคลเนี่ยถือเป็นวัตถุมงคลกุมารเทพ ไอ้ไข่ของรายการมันตระสยามที่ใช้เวลาเสก หลายพิธีมากแล้วก็ยาวนาน ยาวนานมากเราค่อนข้างเรื่องมากในหลายๆขั้นตอน และที่สำคัญคือเราทำวัตถุมงคลชุดนี้ให้อยู่ในแนวของ ความสวยงามเน้นความสวยงามเลยแล้วก็พิธีกรรมความสวยงาม แต่เราสร้างมาในรูปลักษณ์ของเป็นรูปภาพ ต้นกำเนิดที่มาของรูปภาพรูปนี้เป็นรูปวาด ที่เกิดจากในสมาธิของช่างวาด ก็เลยกลายเป็นรูปที่ไม่เหมือนใครเลย ก็คือเป็นกุมารเทพไอ้ไข่ ของแดนใต้ ทีนี้ เราก็เลยอยากได้ ช่างอยากได้รูปนี้จากช่างก็ขอช่างมาตรงๆว่าเฮ้ยเราอยากได้ขอได้ไหม ขอรูปนี้ได้ไหมเพราะเราดูแล้วมันขลังดีมันมีจิตวิญญาณข้างใน ช่างก็เลยบอกแล้วแต่อาจารย์อยากได้ก็อาจารย์ก็เอาไปผมให้ลิขสิทธิ์ไปเลย เราก็เลยขอลิขสิทธิ์มาแล้วก็มาทำในรูปลักษณ์ของแบบ จิวเวลรี่เป็นจิวเวลรี่เป็นจี้สวยๆ
ค่ะ
เราก็เลือกเฟ้นอย่างที่บอกว่าวัตถุมงคลเราเนี่ยเราค่อนข้างเรื่องมากทุกรุ่น ทุกรุ่นทุกชนิด
ค่ะ
แม้กระทั่งวัตถุมงคลรุ่นนี้ที่เป็นเพียงแค่รูปถ่ายเนี่ย เราก็เรื่องมากตั้งแต่กระดาษ ต้องเป็นกระดาษที่ดีที่สุด เป็นกระดาษที่ทำปลอมยากที่สุดในวันหน้าเป็นกระดาษที่มีค่าที่สุด และเป็นกระดาษที่ทนทานมีอายุยืนยาวที่สุด ก็คือเลือกกระดาษที่ดีที่สุดเลยมาเป็นตัวพิมพ์เป็นตัวพิมพ์ที่ทำให้เกิดรูปกุมารเทพขึ้นมา หนำซ้ำกรอบเนี่ย เราเอาเนื้อชนวนมวลสาร ก็คือเป็นกรอบที่หล่อขึ้นมากรณีพิเศษ คือทำขึ้นมาในกรณีพิเศษหล่อชนวนมวลสารขึ้นมากรณีพิเศษ ให้เป็นเนื้อชนวนมวลสารของเราเปรียบเสมือนว่า ให้มีเนื้อโลหะศักดิ์สิทธิ์ ที่เอามาทำเป็นกรอบ คราวนี้ด้วยความที่มันเป็นโลหะ ผสมเนี่ยสีมันเลยไม่เท่ากัน เรามีความตั้งใจจะทำให้มันเป็นจิวเวลรี่อยู่แล้วเนี่ย เราก็เลยได้ไปชุบทองคำแท้ ชุบทองคำแท้เลยนะ ให้มันมีสีเหมือนกับทองคำเลยคือให้เป็นงานจิวเวลรี่แล้วมันจะได้มีสีสดใสเหมือนกัน เราก็ได้เอาเนื้อโลหะมาทำเป็นกรอบแล้วไปชุบเป็นทองคำ อย่างดีเลยราคาแพงที่สุดในท้องตลาด บอกแล้วว่าเอาอะไรต้องเอาให้ดีที่สุด รวมถึงกระจกที่ปิดหน้าหลังเนี่ย ด้วยความที่มีขนาดเล็กขนาดนี้กระจกทั่วไปเนี่ยตัดไม่ได้ และกระจกทั่วไปเนี่ย มันค่อนข้างอันตรายในการแตก เราก็เลยต้องหากระจกที่มีความทนทานที่สุด จนไปได้เป็นกระจกที่เอาไว้ส่องเชื้อโรคหรือตรวจเชื้อโรคในแลบ คุณสมบัติข้อดีก็คือว่า อนูเล็กๆอย่างเชื้อโรคเนี่ยมันยังมองเห็น
ค่ะ
เราเอาเคสที่ว่าอนูเล็กๆอย่างเชื้อโรคมันยังมองเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยอนูแห่งพุทธคุณเล็กๆแห่งกุมารเทพเนี่ย มันก็ต้องเห็นด้วย
อืม
และที่สำคัญคือมันเป็นเลนส์ขยาย มันก็เปรียบเสมือนว่าขยายพลังงานของกุมารเทพให้ใหญ่ขึ้นด้วย เราก็เลยได้วัตถุดิบเป็นอะไรที่มันเราคิดว่าที่สุดแล้ว ด้านหน้าเนี่ยก็เป็นรูปที่เราล้างเหมือน photographic อย่างดี ด้านหลังเนี่ยเราก็ได้ประทับตาฮูกุมารเทพของเหมาซานเอาไว้ด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้าตรงมุมขวาล่างเนี่ยเราก็รันเลข
ค่ะ
ให้มีจำนวนเพราะว่าจะได้เป็นที่เล่นหากันในวันหน้า และที่สำคัญก็คือว่า นอกจากความสวยงามที่สร้างขึ้นให้กับวัตถุมงคลรุ่นนี้แล้วเนี่ย เรายังได้พุทธาภิเษกแบบอลังการงานสร้างอย่างที่อาจารย์แขกไม่เคยเสกวัตถุมงคลใดๆในรุ่นไหนเลยให้เท่ารุ่นนี้ด้วยนะ แค่วัดม่วงหอมอย่างเดียวเนี่ยเกจิอาจารย์นั่งปลุกเสก200กว่าคณาจารย์ที่เป็นพระ คารวะอีก100กว่า
ใช่
2 วัน 2 คืน
ค่ะ
โอ้ถือว่าอลังการมากนะ และที่สำคัญคือ มันแสดงความมีตัวตนของกุมารเทพชุดนี้ได้ ในพิธีนั้นเลยเนื่องจากว่าพอเสร็จพิธีแล้วเนี่ย ครูบาอาจารย์เราเนี่ยได้เดินเข้ามาหา แล้วก็ถามว่า เจ้าแขก ไอ้ไข่ที่อยู่ในกะเดลังเนี่ย ของเองใช่ของเองใช่ไหม แล้วก็บอกครับอาจารย์ของผม ที่เป็นรูปถ่ายนะ รู้ยังถึงขั้นว่าเป็นรูปถ่ายนะแต่ลังเนี่ยไปอยู่ในลังมืดทึบเลยนะ
ใช่เพราะว่าคลุมผ้าขาวด้วย
คุมนอกจากคุมเนี่ยอยู่ในลังทึบด้วยนะเพราะว่าเรากลัวคนขโมยเพราะมีพระเลี่ยมทองพระอะไรเต็มเลยในพิธีนั้นแล้วใส่เข้าไปเนี่ย
ค่ะ ใช่ ใช่
ใช่เขาบอกว่าใช่ครับอาจารย์ แหมมันขังได้ใจจริงๆอาจารย์บอกมันขังได้ใจจริงขอสักหน่อยแล้วกัน ก็เลยกรอบไปเนี่ย
นั่นไง
ก็ อาจารย์ครับเอาไปเลย แต่ที่กรอบให้ไปเนี่ยยังไม่ได้ตอกเลข
อืม
ปั๊มยันข้างหลังแล้วคือปั๊ม ปั๊มหูข้างหลังแล้ว
ครู
ค่ะ
ยัน
แต่ยังไม่ได้ตอกเลข
ครูยันกุมารเทพใช่ไหมอาจารย์นะ
อืม
แต่ยังไม่ได้ตอกเลขก็กรอบไปให้เป็นกำเลย
อืม
โอ้กูว่าก็น่าจะหลายอยู่นะ พอพิธีที่นครศรีธรรมราช ก็มีอาจารย์ที่สายนครเนี่ยอันนั้นสายสงขลาพิธีแรกพอนครศรีธรรมราชก็มีอาจารย์อีกมาทักอีกเหมือนกันฉันแขก อาตมาขอ ไอ้ไข่หน่อยได้ไหม เราก็เลยเอาไอ้ไข่ที่แจกในพิธีให้ไป เขาบอกไม่ใช่มันเป็นรูปถ่ายสิอาตมานั่งเสกเมื่อกี้เนี่ยเป็นออกมาจากในรูปถ่าย กูก็เลยไปเอารูปถ่ายที่เขาตั้งโชว์น่ะให้ไป แกบอกไม่ใช่ของอาจารย์แขกที่อาตมาถามแล้วว่า มาจากไหนเขาบอกว่าอาจารย์แขกมากับอาจารย์แขกอันเล็กๆฮะเอาอีกแล้วเหรอ แล้วก็อันนี้ใช่นี่แหละนี่แหละขอหน่อย แกขอแค่ใบเดียวไง เอาอย่างนี้แล้วกันอาจารย์ฟึบเอาไปแล้วกัน ให้มีกำหนึ่งอีกโอ้โหถ้าแจกแบบนี้กูว่าหมดแน่เลย
หมดอืม
อืม
พอไปเสก ที่กำแพงเพชรวัดน้ำดิบก็เหมือนกัน มีอาจารย์คารวะเดินมาอาจารย์แขกครับ ขอ ไอ้ไข่รูปถ่ายหน่อย แล้วก็อ่ะก็หยิบไปเป็นกำสรุปแล้วได้แจกเข้าไปเยอะมากแต่ไม่รันเลข
อ๋อ
แจกเข้าไปเยอะมากแต่ไม่รันเลข
อาจารย์ที่อาจารย์พูดสามวิธีเนี่ยคือฆราวาสกับพระที่มาขออาจารย์เนี่ยก็ไม่มีใครเห็น
เขาเห็นไม่มีใครรู้ว่าเรามีพระนี่
คืออาจารย์ก็เสกใส่ลังใส่
เพราะเราใส่ตั้งแต่อยู่บ้าน
ใช่ใช่
ลังใส่ลังแล้วหอบเธอขึ้นบนเนิน
แพ็คตั้งแต่อยู่ในบ้านไปเลย
คือไม่มีใครเห็นว่าข้างในมีอะไร
ไม่มีใครเห็นและ
ใช่
อืม
ไม่มีใครรู้ว่าเราเสกอะไรด้วย
งั้นทุกคนก็ต้องแบบ
ใช่
สื่อได้
มีจิต
ใช่คือ
จับพลังได้
จริงๆใช่
สื่อได้กับอันนี้จริงๆ
อ่า อืมอืมอืม
พอเหตุผลที่เราตัดสินใจออกให้เช่าเนี่ย มีเหตุผลเดียว ก็คือเรานั่งอยู่ แล้วเราก็หยิบขึ้นมาดูเฉยๆไม่มีอะไร แล้วมันก็พูดขึ้นมาคือกุมารเทศเนี่ยพูดขึ้นมาว่า เนี่ย เอาเลยหนูจะช่วยคนแล้วเอาเลย เอาเลยเนี่ยเอาให้เป็นกิจจลักษณะเลยว่าเอาให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยอาจารย์เอาเลยหนูจะช่วยคนแล้วเนี่ยใครบูชาหนูใครบูชาหนูในวัตถุมงคลรุ่นเนี่ยหนูจะให้มันรวยหนูจะให้มันเฮงพันล้านเลย
อืม
กูเลยเออว่ะชื่อดีว่ะเฮงพันล้าน
อืม
กูบอกแน่นะ มันบอกอาจารย์โพสเลยวันเนี้ยให้มันเฮงพันล้านเลย กูก็ ได้ทีกูก็โพสเลย โพสไปก็อย่างที่สมาชิกเห็นน่ะก็เลยโพสไป พอโพสไปแล้วก็ตั้งชื่อเลยว่ารุ่นเฮงพันล้านเพราะปกติเนี่ยเราสร้างวัตถุมงคลมาไม่เคยตั้งชื่อรุ่นนะ
ใช่ใช่อาจารย์จะไม่มีชื่อ
แต่ยังไงก็เป็นกุมารเทพนู่นกุมารเทพคือเราไม่เคยตั้งชื่อรุ่นเพราะเราไม่รู้ใช่มันชื่อรุ่นอะไร แต่รุ่นเนี้มันบอกเลยว่าใครบูชาหนูหนูใช่มันเฮงพันล้าน
เข่งจริงอาจารย์คนยอดไลค์ก็เยอะ
อืม จริง
แล้วก็
ที่สุดตอนนี้
พอเรา โพสต์ไปตูมปุ๊บ3ตัวตรงไม่ต้องกลับเลย
โอ้โห
ใช่
ของฮานอยพิเศษณวันนั้นเลย
อืม
ซึ่งเรารู้แล้วออกฮานอยแน่ถ้ามันบอกแบบนี้นะเราก็เลยโพสต์เลย
อืม
พอโพสต์ปุ๊บกศิลาเข้ามาบอก เนี่ยฉลาดสมเป็นเจ้าแม่คือเราย้ำให้ทุกคนรู้ว่านี่แหละสิ่งที่กศิลาบอกเนี่ยแหละคือถูกแล้ว
ใช่ใช่
ถูกต้อง
เพราะเราคอมเมนต์กศิลาคนเดียวในโพสต์นั่นเลย
อืม
ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเอ้ยเนี่ยถูกแล้ว
อืม
อืมมาถูกทางแล้ว <laughs> อ่า
อย่างโง่แล้วกันมึงอย่างโง่ปักหมุดไว้เนี่
อ่าใช่
อ่า
ยอย่างโง่แล้วกัน
ครับ
โอ้โหทั้งไอเอสทั้งนู่นทั้งนี่เข้าไปเต็ม
เออใช่ค่ะ
อ่ะโอเคมึงรู้แล้วว่าถ้ามึงซื้อก็ถูกแน่วันเนี้ย
อืม
อืม
พอหวยออกแค่นั้นแหละมากันเป็นตับเลย เท่าไหร่ยังในไลฟ์ใน
<laughs>
inbox อาจารย์ค้าเท่าไหร่หรอก
ยังไม่จบเลย
ไม่รู้เด็กูยังไม่รู้จะขายยังไงเท่าไหร่ไงยังไม่ได้
อืม
อืม
คิด
อืม
แต่กูบอกเลยรุ่นเนี้ย เห็นกูเอาเนี่ยกูตามช่างเลี่ยมทองล้อมเพชรเลย
สุด
อืม
บอกเนี่ยมึงเอามาเลยเพราะอันเนี้ยรุ่นเนี้ย
รุ่นเนี้ยสุด
ไอ้ซินแสรองเท้าแตะ
ไอเอ
มันไม่มีอะไรทำ
เอ อืม
มันก็ตั้งกลุ่มเล่นกันสนุกสนุกเนี่ย
อืม
โอ้โหมันแดกเรียบคนอื่น <laughs> แดกหมดเลยมันพกรูปถ่ายใบ
ใช่
อืมอืมอืม
เดียว
ไว้ข้างหลัง
ที่เสกมาแล้วนะ
ไว้ข้างหลังมือถือ
ไว้ข้างหลังมือถือ
อืม
กินเรียบกินแบบหัวเราะสบายใจเลยกินไม่เหลือสักคนอ่ะ
อืม
อืม
มันบอยไข่นะถ้าแน่จริงให้ชนะทุกคนแล้วไม่ชนะทุกคนจริงๆ
อืม
ถึงบอกว่าประสบการณ์มันเนี่ยโอ้โหมากมายแล้วก็ให้อาจารย์ที่สงขลาไปที่เป็นพระนะ
อยากบูชามาก ครับ
พอมาเจอแกอีกทีที่นครศรีธรรมราชที่จังหวัดตรัง
ที่สงขลานี่คือวัดม่วงหอมที่อาจารย์วิเศษใช่ไหมอืม
วัดม่วงหอมแล้วก็มาเจอแกอีกทีที่วัดในเต่า
อืม
โอ้อาจารย์แขก กุมารทองรูปถ่ายอาจารย์แขก
ขนลุกเลย
ขลังมาก
อืม
มีอีกไหมอาจารย์ครับพอแล้วครับผมยังไม่ได้จำหน่ายให้ใครเลย
เขามาขออีกอาจารย์
มาขออีกเขาบอกแจกไปเนี่ยโหคนเอาไปถูกหวยมาเลยถูกอะไรกันเยอะแยะมากเลยอาจารย์
อืม
แขก อาจารย์ครับ ผมอาจารย์ได้เป็นคนแรกเลยผมยังไม่ให้ใครเลยอาจารย์เอาไปเท่านั้นก่อนแล้วกัน
อืม อืม
เพราะผมยังไม่ได้ออกเดี๋ยวถ้าอาจารย์ไลฟ์เมื่อไหร่บอกนะอาจารย์แขกไลฟ์สดเดี๋ยวจะให้สมาชิกไปดู
ที่อาจารย์บอกนี่คือเสกไว้ในเตาก็ไปเสกเหมือนกัน
โอ้เสกไว้ในเตาสองพิธี
30 พิธี สองพิธีที่อาจารย์บอกผ่านมามากกว่า30พิธีใช่ไหม
ใช่เสกมาทุกพิธีที่อาจารย์แขกไป
อืม
แล้วก็นั่งเสกเองด้วยตอนช่วงออกพรรษาด้วยอะไรด้วย
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเลยกลายเป็น ตอนเนี้ย มันสมชื่อมันนะว่าเฮงพันล้าน
อืมเฮงพันล้านจริง
อันนี้ <laughs> ด้วยการที่สมาชิกเนี่ยอยากได้เยอะมาก
เยอะจริง
เราก็เอ้ยทำไงดีวะปกติตั้งใจจะขายแพงด้วยนะ พอหลายๆคนอยากได้แล้วก็มาคอมเมนต์อาจารย์ครับให้ผมเช่าได้ให้ผมอะไรได้เงี้ย
ค่ะ
เสียดายนะค่าน้อยปกติ100 คูณ 100เห็นไหม ได้ไป50,000ยังร้องเสียดาย
นั่นสิ
ก็ เราก็เลยอาจารย์อยากให้เช่าได้เนี่ย เอาเราก็เลยมานั่งคิดว่าเอาที่เหลือเนี่ยเอาเฉียดทุนเลย ก็คือให้เฉียดทุนสร้างเลย
อืม
เราก็เลยตั้งใจว่าให้เช่าองค์ละ 1,000 บาท
โอ้โห จับต้องได้
โคตรถูกอ่ะ
จับต้องได้ทุกคนแน่นอน
ที่จริงกุมารทองเทพเราเนี่ย
ขออาจารย์ 1,500ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำคือ
ใช่แต่
ใช่
1,500
ใส่กรอบทำขนาดนี้ตอนแรกอาจารย์จะออก5,000
ใช่ก็อาจารย์ทำเป็นจิวเวลรี่นี่
ใช่อาจารย์ทำจิว
ใส่
ทำอย่างงานจิวเว
เวลรี่
โชว์เลย
ลรี่เลย
อืม
คือเอาไปปุ๊บแขวนได้แน่นอน
แขวนได้เลยแต่ให้ดีเนี่ยไปเลี่ยมกรอบไว้ก่อนมันจะได้สวยงาม
ค่ะ
อ๋อเรียมทับอีกทีใช่อาจารย์อืม
นะ ใช่มันจะได้เก็บความสวยงามเอาไว้
จองกันนะครับ
หรือใครจะไปใส่แบบนี้เลยก็ได้ เราก็เลย มีความคิดว่าเอ้าไหนๆมันจะเฮงพันล้านก็ เผยแพร่บารมีมันไปเราให้องค์ละ 1,000 บาท
ราคา 1,000 เอาจำนวนด้วยค่ะอาจารย์ตอนเนี้ยจำนวนแหละเพราะอาจารย์แจกไปเยอะมาก
จำนวน ราคาเมตตาละ
ขอจำนวนและเพราะว่า
อ่ะ ราคา1,000ถูกมากละ
1,000 น่ะทุกคนจับจองได้แล้วเขาไม่ได้แค่คนเดียวไงอาจารย์เขาทั้งครอบครัว
อืม ใช่ใช่
นี่แหละที่กูนั่งคิดอยู่เนี่ย
ใช่อ่ะ
พอจำนวน
อย่างพี่ออม
ตอนนี้มาละสอง
เนี่ย
ตอนเนี้ย4แล้วก็ของพี่อุ๊อ่ะ 4 แล้วตอนเนี้ยมาเยอะของพี่
หมวยผมสองโอ้โหเพียบเพียบเลยอาจารย์
จิรโรจน์ก็ไปแล้ว3
เยอะเลยอาจารย์ตอนนี้
ตอนเนี้ยเยอะมากค่ะ
เยอะเยอะเยอะเลย
ก็ขอจำนวนเยอะหน่อยนะอาจารย์ไม่งั้น
โอ้โห
ไม่พอ
โอ้โหนี่หมวยห้ากิฟซี่หนึ่งโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย
ตอน ค่ะอาจารย์ขอจำนวนก่อนเลยเพราะว่า
ไม่น่าหมวยมานั่งเฝ้าโอ้โห
ตอนนี้ยอดตกมาแล้วนะ
เยอะเยอะจริง
ตอนนี้ยอดตกมาแล้วค่ะอาจารย์
ดูยอดคนไลค์วันนี้คนดูก็เยอะ
เอากล่องมาดิมีกี่องค์เนี่ยกล่องเนี่ย
เอามาก่อนเลย
โอ้วันนี้เหลียวมาก
เร็วมากเลย สมาชิกที่ตอนนี้ที่จองผ่านเป่ากับพี่ก๊อฟน้องหมวย
เนี่ย นั่นแหละเอามาทั้ง
หมวย
ทุกคน
กล่องเลย
ห้า
ตอนนี้จองได้เลยนะคะ
หิ้วมาทั้งกล่องนั่นเลย
พี่กศิลาเอาห้าองค์โอ้โห
จอง โอ้โห
มีแค่นี้อาจารย์
ฮะ
เนี่ยแค่เนี้ย
มีแค่นี้อาจารย์บอก
ตายแล้วของเป่าว่า3ถุงแล้วอ่ะ
เนี่ย
มีแค่นี้นะมีข้อห้ามไหมอาจารย์
ห้ามหาย
ห้ามหาอย่างเดียว
หามหายมีวิธีบูชาไหมคะอาจารย์
บูชาพิเศษพิเศษ
คาถาเนี่ย ที่จริงถ้าจะให้มีคาถาเดี๋ยวหลัง ที่จริงเราไม่อยากให้คาถาออกในรายการเพราะว่าไอ้ไข่มันออกหลายวัด
อืมใช่ใช่
เอางี้ดีกว่าคาถาเราให้เป็นใบฝอยของแต่ละคนไปดีกว่าเราไม่ต้องออกในรายการ
เดี๋ยวให้ไปพร้อมกับพระแล้วกัน
อ่าอ่าอ่า
ค่ะแต่ขอแล้วก็ให้พร้อมวิธีบูชาด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ให้ไปพร้อมกับพระแล้วกัน
อ่า เดี๋ยวใครเช่าเรามีใบฝอยให้
โอเค
เพราะว่าตอนนี้ไอ้ไข่มันออกหลายที่
แล้วกันอ่า
ใช่ใช่
อืม
เราไม่อยากจะให้ผ่านในรายการ
เดี๋ยวเขาก็เอาของอาจารย์ไปใส่ของรุ่นของเขาเอง
ใช่
เดี๋ยวหลังจากไลฟ์สดไปก็คือจะส่งวัตถุมงคลพร้อมกับคาถา
ค่ะ
อ่า
ให้คาถาไปแล้วก็วิธีการบูชา
ครับ
วิธีการบูชาก็จะมีการจุดธูป
อืม
ว่าจุดธูปเท่านี้ดอกหมายถึงอะไรจุดยังไง
อ่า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 
จุดธูปแบบบนเนี่ยจุดยังไงจุดธูปแก้บนจุดยังไง
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็มีของอะไรมั่งที่จะต้องตั้งถวายถ้าอยากจะถวาย
ครับ
หรือถ้าไม่ถวายก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางคนชอบความเรื่องมาก
ครับ อ่าใช่ใช่ดูครั้ง
แต่อาจารย์แขกเสกให้มันเรื่องไม่มากนี่
อืมอืม
อ่า
แต่มันชอบความเรื่องมากเอง
ค่ะพี่ปูถามว่าพกในกระเป๋าตังค์ได้ไหมคะ
พกต่ำได้ไหมอาจารย์
อาจ
ซันนี่ตก
ได้หมด
ได้นะคะ
พกสูงพกต่ำได้
ทำไมพี่ไข่ถึงมาให้โชคในยุคนี้ครับอาจารย์
ไม่หรอกถ้ามึงซื้อจากมันตาให้โชคทุกรุ่นอ่ะ
ใช่เพราะไอ้ไข่ของอาจารย์แขกอ่ะให้โชคทุกรุ่นอ่ะ
ถูกต้อง
งวดที่แล้วก็
ต้องค่ะ
จริงๆอ่าใช่ใช่ใช่
3ตัวตรงไง ใช่ ไหมคือ
ใช่
โม้มากไม่ดีอ่ะแค่นี้มันก็จะแย่งกันจะตายอยู่แล้ว
อ่า เออแค่นี้โทรศัพท์อาจารย์ยัง
เนี่ยยังเด้งตลอดเลยเนี่ยดูเนี่ยเด้งได้
กระเด้ง โทรศัพท์อาจารย์ยังเด้งเลย
ไม่หยุดเลย
คนที่จอง
เนี่ยเด้งใน LINE Official ไอ้หมวยด้วยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
คนที่จองตอนเนี้ยในไลฟ์สดนะคะกลับไป
เต็มเลยเนี่ย
สามารถไปเช่าที่พันทิป
จองใน inbox กันให้ได้นะ
มาพันทิปได้ครับแต่มาช่วงเย็นๆหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมเอากลับไป
ใช่มันตระสยามรังสิตมาได้เลยนะคะ
มาแต่ว่าใบฝอยต้องรอนะ
ใช่ใช่ใช่ใบฝอยต้องรอก่อน
เพราะยังไม่ได้ทำให้เดี๋ยวต้องรออาจารย์
ไม่จำเป็นต้องจุดธูปคืออยู่คอนโดจุดธูปไม่ได้ก็จริงๆไม่จำเป็นต้องจุดธูป
อืม
แต่บางคนชอบความเรื่องมากแค่นั้นเองก็จะให้ไป
ใช่ใช่ใช่
อืมใช่
จะให้ไป
ถ้าหนูได้บ้านใหม่อาจารย์ต้องมานะคะ
พี่กศิลาจะซื้อบ้านใหม่
อ๋อโอเค
ใครใช้ความเรื่องเหนียวคงกระพันด้วยครับ
คือความคงกระพันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในวัตถุมงคลชุดเนี่ยมันเสกครบหมด
อืม
แต่จริงๆอาจจะหนักไปทางแคล้วคลาดคงกระพันโดนก็เจ็บไม่เป็นไรหรอกเอาไม่โดนดีกว่า
อืม อืมอืมอืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความแคล้วคลาด
คือคงกระพันโดนแล้วเจ็บแต่ถ้าแคล้วคลาดจะไม่โดน
พระที่เราให้ไปที่สงขลาไง
ค่ะ
อ่า
เขาไปโดนฟันรูปเนี่ยแล้วโดนฟันไม่เข้า
อ๋อ
ที่เราบอกว่าคงกระพันแน่นอนอ่ะเพราะมันมีเด็กเนี่ยที่ได้ไปที่อาจารย์เขาให้ไปแล้วก็มันไปโดนเขาฟันไปทะเลาะกันในงานประจำปีแล้วมันไม่เข้า
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์เขาเลยมาขอเพิ่มแล้วก็เลยบอกอาจารย์ครับผมให้อาจารย์ไปเยอะที่สุดแล้วนะ
อืม
อืม
เพราะว่าน่าจะโอ้โหน่าจะหลายร้อยให้กันไปกำ
พออาจารย์ให้ไปกรรมนี่อืม
ใช่น่าจะหลายร้อยก็เลยให้กันไปทั้งแกบอก
แล้วรุ่นนี้กวนเด็กไหมคะอาจารย์
คือมันไม่ไปกวนหรอกไม่ต้องไปซีเรียสนะว่ามันจะกวนเด็กมันไม่ใช่ผีกะเลกะล่าแหละ
อืม อืม อ่า ใช่ใช่เป็นเทพ
เพราะว่า
นั่นแหละ
เพราะว่าที่อาจารย์เคยเล่านะคะก็จะเป็นเหมือนพี่เลี้ยงที่คอยปกปักรักษาน้อง
ใช่
อาจารย์ครูห้าผีบางคนบอกเอาไว้หลังเคสโทรศัพท์ได้ไหม ไม่เลี่ยมอ่ะ เป็นผืน พับวางหลังเคสโทรศัพท์
ห้าผีเบลเลอร์เทอร์เลยนะ
ไม่ห้าผีนำโชคกันเล็กสี
ห้าผีนำโชค
อ๋อได้ได้
ฟ้า
ได้ได้โอเค
ได้ได้
จุดธูปไม่ได้ใส่ฮูกระถางใช้ฮูกระถางแทนได้ไหม
ไม่ยังใช้หูอะไรไม่ต้องไปใช้อะไรไม่ต้องจุด
<laughs> มันต้องจุด
ไม่จำเป็น
ให้อธิษฐานพอค่ะ
โอเค
ไม่จำเป็น
มีเคสขอพรไหมรุ่นเดี๋ยวอาจารย์ให้เป็นพร้อมใบฝอยไปเลย
เดี๋ยวให้ใบฝอยเดี๋ยวให้
มีใบฝอยกับ
อ่า
ใบฝอย
วิธีบูชาให้ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ให้เป็นใบฝอยไปนะครับ
โอเค
โอเค
เทปนี้รู้สึกว่าสั้นอีกแล้ว
อืม
ใช่ไหมไม่มียาวเลยง่ายกับคนตัดมากเลยแจ็คนั่งยิ้มอยู่แล้วเลย
แต่ยอดแบบว่ากระฉูดอาจารย์คนดูไม่ตก
อ้าวยังไงก็ กุมารเทพ
ครับ
จ้ะ
เฮงพันล้าน
เพลงพันล้าน
รุ่นเฮงพันล้าน
รีบหน่อยนะเพราะอาจารย์ให้ยอดแค่600ชิ้นเท่านั้น
600 วง
แล้วตอนนี้ทุกคนอ่ะไม่ได้เช่าคนละหนึ่ง
ถูก
เช่าคนละ5 10อย่างต่ำ2อย่างเงี้ยระวัง
ค่ะ ใช่ใช่
เหตุผลไม่เป็นแบบนั้นเพราะว่ากุมารเทพหมดเร็วมากในทุ
ของจะไม่มี ใช่
ค่ะ
กรุ่น
ใช่ใช่
แล้วก็ราคาแพงขึ้นทุกรุ่นเลยของมันตระสยาม
ใช่ครับใช่
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ เอาไปใช้ก็เก็บให้ดีรักษาให้ดี
ใช่ครับ
เอาไว้ถึงลูกถึงหลานวันหน้า
ค่ะ
ครับ
ยังไงเนี่ยแพงแน่รับประกันความแพงเพราะเมื่อกี้ก็ยังอาจารย์คารวะหลายคนนะอยากดูราคาแล้วเขาอยากเอาไปขายด้วยแต่เราบอกว่าเอามันตาให้หมดก่อน
อืม ครับ
เพราะกลัวว่ามันตาก็ไม่พอแล้วเพราะฉะนั้นเอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน
อืม ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้า
ครับผม